เข้าไปใน center นะคะ แต่ทุกคนต้องต่อแถวเยอะมากแล้วก็เบียดกันมากเลย
Twelve fifteen over.
ความกลัวของนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น ตอนนี้นี้ก็ได้ถึงแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่ากำลังวนหาเข้าไปใน center นะคะ แต่ทุกคนต้องต่อแถวเยอะมากแล้วก็เบียดกันมากเลยนะคะยืนนี้นะคะ นี่เป็นเวลาประมาณที่ ก็ คนก็นอนเขาจะมาประกาศทุกคนคอยดู
It's forming over here. Twelve fifteen over there. Thirty is there. Twelve fifteen.
ตาคนนี้แซงคิวไว้หาเอ้ย คนนี้เขาแซงคิวเข้าแถวข้างนอกเลยข้างนอกซุ้มตรงนี้นะคะ เราจะได้นะคะ และนี่เราก็จะเดินเข้ามาแล้วเราก็จะเจอก็คือทุกคนก็ยังเดินเบียดกันอยู่นะคะโอเค เพราะว่า คนข้างในไม่เยอะเท่าเท่าไหร่นะคะความกลัวของนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ได้เลขสองนะคะ ก็คือว่า จะกันนะคะ ก็นี้เพิ่งรู้เหมือนกันนี้คิดว่าทุก